สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 12 กันยายน 64 ราคาทองล่าสุดบวกค่ากำเหน็จ ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดียามเช้าประจำวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน 64 ครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,700 บาท ขายออกที่ 27,800 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,197 บาท ขายออกที่ 28,300 บาท ทองรูปโกสปอร์ตที่ 1,789 เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์ที่ 92.64 เงินบาทอยู่ที่ 32 บาท 74 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ซึ่งราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม และทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยที่แสดงอยู่นี้ จะเป็นราคากลางเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากันนะครับ ทองคำแท่งบางร้าน ซื้อตั้งแต่ 5 บาทขึ้นไป จะไม่มีค่าพรีเมียมหรือค่าบล็อกนั่นเองครับ ส่วนทองรูปพรรณค่ากำเหน็จหรือค่าแรง แต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลดของแต่ละร้านด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง รอติดตามสถานการณ์ทองคำข่าวสารทองคำและแนวโน้มทองคำกับทาง TEWAN Channel ได้อีกครั้ง ทาง TEWAN Channel จะนำมาอัปเดตท่านทุกวันครับ สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ